อุ๊ยตายแล้วดู ทุกคนดูปลอกหมอนอันนี้ Ikea ก็มีขาย เอามาจากเมืองไทยหรือเปล่า เนี่ยดูสิ นี่นะคะแบบเป็นหม้อแบบนี้นะคะทุกคนเราก็เอาใส่อย่างนี้นะคะ สำหรับนึ่งข้าวเหนียวแล้วเราก็ปิดฝา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SIRI IN SWEDEN อีกแล้ววันนี้ก็มา ช้อปปิ้งที่ IKEA นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังเดินดูของอยู่ แผนกโซฟา เดี๋ยวเรามาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นที่สวีเดนกันดีกว่าว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างไหม <laughs> ความโซฟาสีเหลือง ชอบอะไรที่เป็นสีสัน แต่ว่าสามีที่บ้านไม่ชอบ ผ้าห่ม สวยใช่ผ้าห่มปะ นี่นะคะก็จะเป็น IKEA อันนี้เป็นกล่องใส่ของแบบทำจากไม้ไผ่ โอ้อันนี้สวย เก๋มากเลย149โครนค่ะ ตรงนี้คือแบบเป็น แบบว่าที่นั่งกับพื้นอ่ะเก๋มาก แล้วก็มาทดลองนั่ง คือดีอ่ะเนี่ยอันเนี้ย ราคาเท่าไหร่ไม่รู้อุ๊ยชอบครัวนี้มากเลยเซตนี้ เป็นแนวแบบว่าสไตล์ มูชิมูชิ แบบประมาณผสมญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ทุกคน นี่งานไม้ ชอบอะไรที่เป็นงานไม้นะคะ เนี่ยฉันสงสัยว่านี่มันคืออะไร
อ๋อ
เขาไว้ทำไมอ่ะ
ถ้าเราทำแบบนี้ล่ะ ก็จะเป็น
อ๋อ I love you
อ่าเออหรือว่าทำแบบนี้เวลาโกรธผัวใช่ไหมงอนมัน
<laughs> เอาจริงเหรอ ทำแบบนี้ได้จริงเหรอ เป็นแบบว่าเหมือนบอกอารมณ์อะไรเงี้ยอันนี้คือวันนี้ฉันโอเค วันไหนโกรธผัวก็ทำสัญลักษณ์ ที่แบบ ของแบบว่าแต่งบ้านกระจุกกระจิกน่ารัก กิ๊บเก๋ แจกัน นู่นนั่นนี่ดอกไม้ปลอม อันนี้นะคะก็แบบถาดทองคำ เอาไว้ไปทำตำถาดอะไรเงี้ย ราคาเท่าไหร่เนี่ย149คือเลิศ ดูมีความขวดอะไรนะพริกเกลือ เครื่องปรุง ขวดเครื่องปรุงจ้ะ เก๋ๆ79โครน นี่ มีความเลิศ เราก็มาเจอเก้าอี้นะคะทุกคนข้างหลัง เดี๋ยวเราจะมาดูมาเลือกเผื่อว่า เพราะว่าจะเปลี่ยนเก้าอี้ที่ห้องครัวนะคะ ชุดโต๊ะกินข้าวใหม่ เพราะตัวนั้นหนังเหนิงนี่ไปหมดแล้วนะคะ มันลอกไปหมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูว่าตัวไหนสวย อุ้ยกำมะหยี่ตัวนี้สวยมากเลย แต่ว่ามันเป็นสีเขียวน่ะ ถ้ามันเป็นสีดำนี่คือแบบว่าเลิศเลยนะ ดูเขาจัดโต๊ะนะคะ แบบเป็นช่วงแบบว่าคริสต์มาสนะคะ อุ้ยอยาวาดิกัดเมียเก่งกระดอกผัวนั่น ดูสิ เรามาเจอเซตนี้ คือแบบเราชอบอ่ะ เป็นอะไรที่แบบเป็นสไตล์ดินเผาญี่ปุ่นญี่ปุ่น อุ้ยแอบเปลี่ยนแก้วกาแฟที่บ้านได้ไหมอ่ะ ผัวจะรู้ไหมอ่ะ ดูสิ ดูสิ โอ้ย ชอบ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 
จะล้างเครื่องหรือหลัง
ต่างเครื่อง 4 ใบ 119 โครนถูกอยู่นะเนี่ย ตกใบละ 20 กว่า 30 ตกใบละ 30 อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นะคะทุกคน มาดู นี่ ชอบแบบเนี้ย นั่งเต็มตูดดี เพราะว่าตูดใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองตัวนี้ก่อน ลองนั่งเก้าอี้ตัวนี้ เห็นไหมเออ อุ้ย ดู เซตนี้คือสวยมาก เป็นครัวในฝันเลยนะคะทุกคน ห้องครัวในฝันนะคะ คือแบบ เออ ตรงนี้มีเคาน์เตอร์ ทำอาหารนู่นนั่นนี่นะคะ ชอบอะชอบชุดนี้ ชอบเซตนี้ คือดี อันนี้ก็จะเป็นเครื่องล้างจานนะคะทุกคน คือแบบว่าการมีเครื่องล้างจานอยู่ในบ้านเนี่ย มันคือดีมากๆจริงๆ ไม่ต้องล้างเอง อ๋อ มันใช้งานแบบนี้จ้า เอาไว้วางของได้ นู่นนี่นั่น โอ้ย เก็ตละ นึกว่าเอาไว้แบบ บอกความรู้สึกกับผัว อุ้ยมาเจอกระจกอันนี้แบบว่า คือชอบจังเลย ชอบหลอดไฟ มีความอยากได้ 299อุ้ยเรามาเจอไฟแต่งหน้า แต่ว่าทำไมไฟมันดูเหลืองๆจังเลยอ่ะคน นี่ให้ดูความเก๋ตาดาตาดาอุ้ยกระจกแต่งหน้า คือได้อ่ะชอบ คือได้อ่ะชอบมากเลยอ่ะกระจกแต่งหน้าแบบเนี้ย มองได้ทุกองศานะคะทุกคน แล้วก็มีไฟ โอ้ย เก๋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 มาก อุ้ย อันนี้คือแบบว่า walk in closet คือรถน่ะ อยากได้ อยากมีอย่างเงี้ย อยากมีอย่างนี้จังเลยอ่ะทุกคน Walk in closet นะคะ คือแบบอู้คืองามแท้ สวย พื้นข้างล่างก็แบบว่าปูเป็นพรมแบบเนี้ย ดูสิ มาชอบตรงนี้จ้า ตรงกระจกตรงเนี้ย ตอนนี้นะคะ เราก็เดินมาถึงแบบว่าโซนเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นของแต่งบ้านสำหรับคุณหนูๆทั้งหลายนะคะ ดูนี่ มีแก้ว ให้ลูก ถ้วยจานชามนะคะ สำหรับแบบอันนี้แบบเป็นเด็กอ่อนนะคะ เด็กแรกเกิดอะไรประมาณนี้ มีอ่างอาบตรงนั้นก็จะเป็นตุ๊กตา วันนี้แบบว่าเราก็มากิน köttbullar นะคะ หรือว่า Swedish meatball ที่ IKEA มันก็จะมี มันฝรั่งบด แล้วก็แยม lingon ตัวนี้ก็จะเป็น köttbullar หรือว่า Swedish meatball นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น pineapple กับ วานิลาครีม ส่วนของมาดาม อีกท่านหนึ่งกิน ไก่ทอด ชื่อเมนูอะไรไม่รู้ แล้วอันนั้นก็จะเป็นขนมของ ช่วงคริสต์มาสนะคะทุกคน มีพี่ที่ทำงานนะคะ ฝากซื้อทิชชู่ เจอแล้ว แกบอกว่า สีแดง5สีขาว5อุ้ยสีขาวอันนี้100เลย เดี๋ยวจะขนไปให้นาง ราคา สีแดง20สีขาวก็20ทำไมราคาแตกต่าง มันไม่ใส่สีเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเลือกดีกว่า อันนี้ชื่อต้นอะไรนะ ต้นคริสต์มาสเหรอ สวยมากเลย ต้นละ49โครน อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ช่วงแบบคริสต์มาสนะคะ ราคาดี กระถางละ25ถุงใส่อาหารแบบนี้ที่ IKEA นี่คือแบบดีมากนะคะ สามีที่บ้านแบบว่าชอบมาก ซื้อไปอย่างละแพ็ค อันนี้จ้าแบบว่า ตะแกรงนะ เอาไว้นึ่งข้าวเหนียวได้นะเนี่ยทุกคน เนี่ย อุ้ยเนี่ย อันนี้นี่คือแบบ เนี่ย อันนี้น่าไปนึ่งข้าวเหนียว ได้นะเนี่ย ตัวเนี้ย ก็นะคะแม่บ้านสวีเดนใครที่แบบว่า ไม่มีหวดนึ่งข้าวเหนียวเราก็จะใช้ ตัวเนี้ยนึ่งได้นะคะใส่กับหม้อ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู นี่นะคะแบบเป็นหม้อแบบนี้นะคะทุกคนเราก็เอาใส่อย่างนี้นะคะ สำหรับนึ่งข้าวเหนียวแล้วเราก็ปิดฝา นี่เราก็นึ่งได้ ไม่ต้องแบบว่าพกหวดมาจากเมืองไทย หรือเพื่อนๆจะใช้แบบนี้แทนก็ได้นะคะ แบบนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวได้เหมือนกัน เราก็มีอะไรเราก็ดัดแปลงใช้นั้นไปเนาะ อันนี้คือแบบเป็นว่าเป็นที่นึ่งติ่มซำนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือแบบเป็นที่เอาไว้นึ่งติ่มซำนึ่งซาลาเปา โอ้ยเก๋ไก่ ความหม้อสีชมพูทุกคน ตายแล้ว โอ้ยเป็นแบบว่า เป็นเทฟลอนด้วยนะ นี่ ชึก หม้อสีชมพูกระทะสีชมพู แบบว่า เหมาะสำหรับแบบว่าสาวๆวัยรุ่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้นะคะครกหิน น่าซื้อไปตำพริกไทยแล้วเนี่ย ราคาเท่าไหร่ ราคา99เอง ถูกอยู่นะนี่ ราคาดีเอาไว้แบบไปตำไปโขลกพริกไทยเนาะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ทำขนมนะคะทุกคน ทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยดู ไม้พาย พิมพ์ต่างๆนะคะ เขาจัดไว้ น่ารักเชียว ดูสิ มีถุงใส่ อาหารด้วยนะคะใส่ห่อข้าว เขาทำมาลายน่ารักเชียว อันนี้จะเป็นน้ำแข็งนะคะเอาไปใส่ช่องฟรีซ เอาไว้แบบให้ความเย็นเวลาแบบว่าเราจะไปปิกนิก ไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ดีนะเนี่ย อันละ8 โครนเอง โซนนู้นก็จะเป็นแบบผ้ากันเปื้อน ฉันไม่เคยใช้เลยอ่ะเธอ เขาบอกว่าให้ใช้ลายจูนนะคะ โอ้ยน่าสนนะเนี่ย ลองสักอันดีไหม คือแบบเขาก็เอาแบบว่า จานชามแก้วสไตล์แบบว่าญี่ปุ่นมาขายแล้วนะคะทุกคนนี่4 ใบ 119อันนี้ก็จะเป็นถ้วยซุปใบเล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นสีเทาโอ้ยสีเทานี่สวย เสียดายอ่ะไม่ที่บ้านไม่มีที่วางแล้ว ซื้อไปแบบว่าผัวคงด่าแน่นอน เพราะที่บ้านเยอะมาก ตู้ก็ไม่มีเก็บ มนุษย์ผัวขี้บ่นอุ้ยตายแล้ว ดู ทุกคนดูปลอกหมอนอันนี้ Ikea ก็มีขาย เอามาจากเมืองไทยหรือเปล่า เนี่ย ดูสิ โอ้ my god ฟาดวะเงืดหลาย
test นะคะจะ test บอร์ดนะคะทุกคน นอน <laughs> คือดีอ่ะ <laughs> คือดีอะค่ะทุกคน ดูสิคะ มีมุ้งด้วย <laughs> จะหลับแล้วอะ confirm รีวิว ซื้อเลยค่ะ นอนอีกรอบ พอแล้ว
เต็มรถแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่ของดิฉันนะคะ ของคนอื่น <laughs> เต็มรถแล้วจ้า ส่วนอันนี้ ได้ไม่เยอะจ้ะ ถอดเสื้อละ พี่ที่ทำงานฝากซื้อกระดาษทิชชู่นะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ที่เหมาะกับดิฉัน เลี้ยงยังไงก็ไม่มีทางตาย ต้นไม้ปลอมเท่านั้นค่ะ เพื่อนบอก นี่นะคะ เราได้แคนตัสมาใช่ไหมค่ะ ต้นกระบองเพชร คือเลี้ยงอย่างนี้แล้วกัน คือน่าจะแบบตายยากอะ ถ้าเลี้ยงต้นไม้อื่นนี่คือตายเร็วนะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง เหมือนว่านหางจระเข้อะแต่ไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็เลี้ยงง่ายนะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะจ๊ะ